สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ ให้ลูกค้านะคะจำนวน 800 กิ่งค่ะ สำหรับวิธีการแพ็คของเรานะคะ ถ้าจำนวนเยอะๆนะคะเราจะแนะนำให้ลูกค้านะคะ สั่งซื้อแบบเป็นจำนวนกิ่งค่ะ ก็คือเป็นการนำดินออกนะคะ ให้เหลือแต่กิ่งกับรากไปอะนะคะ เพื่อให้ได้จำนวนมากๆ แล้วก็ประหยัดค่าส่งด้วยอะค่ะ ทีนะคะเราก็จะนำตุ้มดินนะคะออกจากถุง แล้วก็นำดินออกนะคะ ให้เหลือแต่กิ่งกับรากค่ะ ก็อาจจะมีดินนะคะ ติดรากไปบางส่วนด้วย อันนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าจะช่วยเก็บความชื้นให้กับรากด้วยนะ เนี่ยค่ะ เราก็จะนำดินออกแบบนี้ มีเจ้าตัวน้อยมาป่วนทุกครั้งเลย <laughs> หลังจากที่ได้กิ่งกับ รากแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมานับจำนวนนะคะจำนวนมัดละ50กิ่ง เพื่อที่เวลาไปถึงลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็จะได้นับง่ายๆนะคะ มัดละ50กิ่งสะดวกเวลานำไปปลูกด้วยอะค่ะ ก็คือถือมัดนี้ไปปลูกได้เลย พอได้5ก็จะใช้เชือกมัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้2มัดแบบนี้ ก็นำมาใส่ถุงค่ะ ที่รองก้นถุงด้วยขุยมะพร้าวนะคะ1ถุงจำนวน2มัดก็เท่ากับ100กิ่งนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยใส่ขุยมะพร้าวแช่น้ำไปแบบนี้นะคะเราจะได้รับความชื้นจากขุยมะพร้าว ต้นไม้เขาก็จะไม่โทรมมากนะคะ พอหลังจากได้แบบนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมาซีลด้วยสกอตเทปอีกทีนะคะ มัดละ200กิ่งนะ เพื่อสะดวกต่อการแพ็ค แล้วก็ เวลาไปถึงลูกค้า มันก็จะไม่ค่อยช้ำด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะซีลแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซีลแน่นๆนะคะ เวลาล้างด้วยเชือกมันจะได้ไม่หลุดด้วยค่ะ เนี่ยกิ่งกำลังสวยเลยอะค่ะ สามารถนำไปตัดชำได้อีกนะคะเนี่ย เวลาตัดชำก็วัดความยาวจากปลายยอดลงมาสัก1คืบค่ะ ก็สามารถนำกิ่งนั้นอะไปปักชำได้เลย ส่วนต้นที่มีรากก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ เราก็จะแพ็คลงกล่องแบบนี้นะคะสำหรับวิธีการแพ็คเนี่ยก็ตามคลิปเดิมๆเลยค่ะที่เราเคย ในกล่องนี้นะคะ จริงๆแล้วจะใส่ได้ประมาณ900กิ่งอะค่ะ แต่ว่า ลูกค้าสั่งแค่800กิ่งก็ใส่800กิ่งไปแบบนี้ค่ะ พอหลังจากไปถึงลูกค้าแล้วนะคะลูกค้าก็ นำเขาแช่น้ำนะคะ สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็ใส่ให้เขานิดนึงนะ เขาจะได้สดชื่นขึ้น เวลาจะไปปลูกนะคะ ให้ลูกค้านะคะรดน้ำบริเวณที่จะปลูกนะคะ ให้ชุ่มๆเลย แล้วก็ใช้ตะเกียบอะค่ะ แทงดินนำร่องไปก่อนนะคะ แล้วก็นำกิ่งเสียบลงไปใช้นิ้วบีบดินแน่นๆนะคะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็รดน้ำตามชุ่มๆเลยค่ะ ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ช่วงแรกๆอะค่ะ ต้นไม้เขาจะได้ฟื้นเร็ว ถ้าจะให้ดีนะคะ ปลูกหลังบ่าย 3ขึ้นไปอะค่ะ ต้นไม้อะจะฟื้นตัวเร็วมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดกล่องส่งได้เลย